I saw the present. Ah -ha. <laughs> Happy, Happy anniversary. anniversary. Yeah. Yeah. <laughs> this year is eleven years. We have the little mom. This o n still last y e the happy n n r s a r y อะแต่แต a n n e drop r e d y ใช่ so r e m a n happy for one year ready ใช่ This house is called home sweet home and happy o p r e w i faster แล้มาต้องมาทำเป็นสตรอเบอี่เลยตัวทันก็ถึงยังนีเดียวก็คือดูเือว่าก็คือแบบว่าเอาไว้ข้างหลังรถเพราะว่าเดี๋ยวแบบ เออลงไปร้านอาหารแล้วแล้วเดี๋ยวค่อยจะให้พี่เดียแบบให้พี่เดียอะไรเงี้ยแต่คือก็ไม่ได้กะเซอร์ไพรส์หรอกถ้าพี่เดียเห็นก็คือเห็นแต่ว่าเดี๋ยวค่อยให้พี่เดียแกะแล้วค่อยไปเซอร์ไพรส์ตอนนั้นว่าในของขวัญอนะคืออะไรอืมวันนี้พี่เดียก็คือจองอ่าเป็นร้านอาหารบุฟเฟ่ต์นะคะเราจะไปกินบุฟเฟ่ต์กัน,นะคะ่ะอาหารญี่ปุ่นบุฟเฟ่ต์อ่าใช่ใช่ใช,ใช่โอเค let's try o n t know นี่เ actually camping อ่ะตอนนี้วันปัสคัสเกตฮิบเบิ sit there for so many hours then some more is outdoor the they don't have aircon just use the outdoor cooler so the weather very hot ah so mm. better we sit indoor better ใ a ่ and then the one thing for this year sorry that I cannot wear your ring because I still fat เมื่อกี้ว่าลองใส่แหวนที่วิทยาให้นะแหวนมันอะใส่ได้ถึงแค่ตรงนี้ไม่เอาเธอฉันต้องผอมลงสิ I need to slim down

เบบวันถูถ่าโฟโต้วติดีโอเป็นคนขี้ร้อนนิดนิดหน่อยหน่อยไม่มีแอร์ก็ร้อนคุณชายเหรอคะไม่ใช่เป็นอะไรเป็นขี้ฮอนเป็นขี้ฮอน <laughs> เป็นคนขี้ฮอนกืน มาว่าทำซอดมาอีกแล้วค่ะน้ำจิ้มสามรสแล้วก็อันนี้เป็นของขวัญพีเศษอะแฮปปี้เนเวอร์เซอรี่ค่ะิเมื่อก่อนนะร้านนี้อะชื่อว่าร้านมุมเมาว่าเคยมาครั้งหนึ่งแล้วทีนี้เขาก็เปลี่ยนใหม่แล้วก็มาเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นบุฟเฟ่ ปีนี้ปีที่1่เอ็ค่ะ Recycle r e c y อันนี้ของปีที่แล้วอีกหนึ่งซี่ไหนอีกองข้างลยสร็ยังยชับจ่อซีแ้เพื่อได้ยูซิวันรีไซเคิล Recycle เราจะรีไซเคิลไปทุกปีทุกปีอยูุ่้ยละลายแล้วว่าไม่วีเวรี่พอล้วยค่ะเราอยู่ก็ชอบเไม่ได้เราค่รต้องต้องร <Perez Circuit. S 1> ไม่ได้เพราะว่า <expands> ม <crucified> <melted inside>. ัน <objectives> ร <step> ้อนมากแล้วก็ไอติมละลายล้วกินก่อนได้ไหมอินไซส์ล่ะเออเดลเตอดูอินไซส์นี่สองอันกล่องแล้วก็ไม่เหมือนกันนะคะออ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 าออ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  เปิดเปิดลองซีไว้เห็นไหม w cannot feel because are very big wind here. Cannot feel. เอ๊ะพี่ดูพุชซีหน่อยไหมเยอะไปที่รอกันงงจี Everything I I get I just pack for you. Just here for fan, check it Oh, have Yeah. Hey, how are you doing? The speed. This one is battery, right? Yeah, 5, got 5 speed. And okay. then, you can hang your neck man. Yeah. No, เสหวนอืช่วยอิแี้กนอะ่แขอะไรได้เออช่วยลฟสยอ This uh, one can last for 15 hours อ่ะลเอ if I remember correctly 19.5 hour ้าสิบเก้าจุดห้าชั่วโมงเนี่ย Can't have you blow you Come on I don't want to mind ก็ได uh, uh ้สเปนเฮ้ยฮ่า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 ฮ ในวันนี้ค่ะดิ้ยาวมากวอร์โ้ย almost like you เอ้เบบี้ put your until your head กําังแทะอันเดียวไหมว้าชุอินมะฮะ until your pants อะคือผมจะละเบอร์ล้วค่ะนี่ถูออนไดเอท tomorrow almost I have to on diet okay yes